สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรุ่นนี้นะพี่บูรณะอุโบสถนะครับ ของหลวงพ่อเงินนะครับ วัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรนะครับนี่ในคลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ 2 แล้วนะครับ ที่ปริศได้ทำเหรียญรุ่นนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าปริศได้รายการอะไรมานะครับ 1 2 3 โอ้โหนะครับ ในรายการนี้นะครับปริศก็จะได้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ หรือไม่ก็เป็นทองสัตตะ ด้านหลังจะเป็นงานหน้ากากนะครับ นี่อันนี้เป็นรายการที่ 41 นะครับ ในเหรียญที่ 2 นะครับ 1 2 3 โอ้โหนะครับ ในรายการนี้นะครับก็จะเป็นงานหลังเรียบนะครับ นี่ เป็นรายการอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ในเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญที่ 3 1 2 3โอ้โหนะครับ ได้เป็นรายการที่ 80 นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญทรงพัดนะครับ นี่จะแตกต่างกับ 2 เหรียญที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมเอ่ย จะเป็นทรงพัดนะ มา เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามทีละเหรียญกันนะครับ ในเหรียญแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูรายการนี้กันก่อนนะครับ ใบรายการก็น่าจะเลือนๆแล้วนะครับ ตัวเลขนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับปริศทราบมาว่าจัดสร้างเพียง 119 ลังเท่านั้นนะครับ ในแต่ละลังก็จะมี100 รายการนะครับ นี่สรุปแล้วก็คือมีรายการละ 119 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่นะ ในเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองสตะนะครับ ถ้าปริศจะไม่ผิดนะ จะเป็นทองสตะนะพี่ซาติน แล้วก็ด้านหลังจะเป็นหลังพัดนะครับ เป็นงานหน้ากากนวะนะครับ รายการนี้นะ เป็นงานหน้ากากนวะนะครับ อันนี้คือหน้ากากนวะนะพี่นะ บูรณะอุโบสถนะครับ ของหลวงพ่อเงินนะครับ วัดท้ายน้ำนะพี่ ได้หมายเลข 53 นะครับ 1 ใน 119 เหรียญเท่านั้นนะครับ จะมี 1 เหรียญต่อ 1 ลังนะครับ แล้วก็ใน 1 ลังจะมี 100 รายการไม่ซ้ำนะครับ อันนี้คือที่ปริศได้ข้อมูลมา ด้านล่างจะเป็นหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ วัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรนะ 2566 นะครับ นี่เป็นพัดนวะนะครับ มาเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน 1 2 3 โอ้โหนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรายการลงยาธงชาติแล้วก็ฝังพลอยนะครับ นี่นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของใบหน้าหลวงพ่อกันนะครับ นี่งานแกะบล็อกสวยมากนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สวยคมชัดเสมือนจริงมากๆเลยนะพี่นะ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะ สวยๆนะครับ นี่นะ วันนี้ทำไมกล้องเบลอนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับวันนี้ นี่นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็จมูกสวยงาม 100% นะครับ เห็นไหมเอ่ย งานลงยาธงชาติก็จะเป็นงานคุ้ยพื้นด้วยนะครับ ฝังพลอยจะเป็นพลอยสีม่วงนะครับ ฝังพลอยม่วง หมายเลข 53 นะครับ ใช่ไหมเอ่ย <laughs> จำผิดอีกแล้วนะ หมายเลข 43 นะครับ นี่นะ ด้านหลังจะเป็นหน้ากากพัดนวะนะครับ นี่ เหรียญที่2นะครับ ในรายการนี้จะเป็นรายการที่8นะครับ ซึ่งเขาก็คือเนื้อนวะนะครับพี่ เหรียญนี้นะ เป็นเนื้อนวะหลังเรียบนะครับ จะเป็นงานพิเศษด้วยนะครับ จะเป็นงานห่วงเงินนะครับ พี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะ ที่ปริศเคยบอกไปนะครับ ว่าเขาจะทำฐานห่วงไว้ รายการไหนที่เป็นรายการพิเศษเขาจะนำห่วงมาเชื่อมแบบนี้นะครับ จะเป็นงานห่วงเชื่อมแล้วก็เป็นห่วงเชื่อมเงินหลังเรียบนะครับ เขาก็จะต่อโค้ดที่เป็นหยดน้ำหมายเลข5นะครับ ในรายการนี้ปริศจะได้หมายเลข12นะครับพี่นี่ หมายเลขโซนวันเกิดนะครับ12นะครับ แล้วก็อันนี้ตอกนอหนูชัดเจนนะครับ เนื้อนวะหลังเรียบนะครับ นี่นะผิวสวยมากนะพี่นะนวะรุ่นนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน 1 2 3 โอ้โหนะครับ สวยมากนะครับพี่ก็จะเป็นรายการเนื้อนวะคุ้ยพื้นลงยาแดงแล้วก็จะเป็นงานหน้ากากเงินนะครับ นี่งานหน้ากากนะ สวยๆนะครับ พี่เหรียญนี้นะ โอ้โห ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่หน้ากากเงินสวยคมชัดชัดเจนนะครับ เป็นงานหน้ากากแบบเพรียวๆเลยนะครับ เพราะว่าบางรายการงานหน้ากากเขาจะลงยาจีวรเนาะ แต่ว่ารายการนี้จะไม่ลงยาจีวรนะ ดูคลาสสิกไปอีกแบบเลยนะครับ ลงเพียงแค่ยาแดงนะ นี่ ต่อไปนะครับจะเป็นรายการเด็ดๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญทรงพัดนะครับ นี่ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่ได้รับความนิยมนะ เพราะว่าแปลกตานะครับ ไม่ค่อยมีเหรียญของเกจิรุ่นไหนทำทรงนี้นะครับ นี่นะ ด้านหลังก็จะเป็นทรงพัดนะครับ นี่ สวยมากนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองซาติน หรือไม่ก็เป็นทองสตะซาตินนะครับ รศ241นะครับ เงินนะพี่นะ เป็นทรงพัดยศแล้วก็เป็นลายดอกไม้นะครับ ดอกไม้8ดอกนะครับ ใช่ไหมเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 8 ดอกนะ ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ จะเป็นลักษณะของลายเดียวกันกับที่เป็น ด้านหลังของเหรียญไข่นะครับ เห็นไหมเอ่ยเป็นลักษณะเดียวกันรูปทรงเดียวกันนะครับ แต่ว่าขยายใหญ่ขึ้นมาให้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับแล้วก็ได้เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมด้วยนะพิมพ์นี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน1 2 3โอ้โห นะครับสวยมากนะครับพี่เป็นเนื้อทองเหลืองหรือว่าทองสตะซาตินนะครับงานคุ้ยพื้นลงยาแดงนะครับ เห็นไหมเอ่ย โอ้โหนี่นะครับปริศเองก็ได้หมายเลข2นะครับ เหมือนว่าจะได้หมายเลข2เหมือนกันหรือเปล่าเอ่ยอันนี้12นะครับ รายการนี้ก็จะได้เป็นหมายเลข53นะครับแล้วก็เหรียญนี้จะได้เป็นหมายเลข2นะครับ นี่นะหมายเลข2นะครับรองแม่ทัพนะพี่ งานคุ้ยพื้นลงยาแดงเนาะ ใช่ใช่นะครับเป็นลงยาแดงนะ นี่ บางทีดูแบบไกลๆก็เหมือนแบบยาชมพูนะครับ นี่นะ เป็นงานคุ้ยพื้นลงยาแดงนะครับแล้วก็งานหน้าหลวงพ่อนะครับ สวยมากนะครับนี่เห็นแววตาชัดเจนนะครับในเหรียญนี้นะ สวยคมชัดนะครับแล้วก็ส่วนจมูกนะครับสวยงาม 100% นะครับอาจจะมีเหมือนเป็นเงาเงาขีดๆนะครับอันนี้คือไม่ติดอะไรเลยนะครับเห็นไหมเอ่ย ความแบบเขาเรียกว่า ไม่มีบี้ไม่มีบุบหรือว่าไม่มีขีดนะครับจะเป็นเพียงแค่แบบเงานะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย สวยมากนะครับเหรียญรายการนี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ปริศเห็นแวบๆนะครับ โอ้โหนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับพี่เห็นไหมเอ่ยตอกนำฤกษ์ชัดเจนนะครับหมายเลข2รองแม่ทัพแล้วก็เป็นเหรียญนำฤกษ์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นงานซาตินคุ้ยพื้นลงยาแดงนะครับลงยาจีวรนะ นี่สวยมากนะพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับปริศนะครับปริศว่าเหรียญรุ่นนี้ยังไงก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับอนุญาตจากวัด ให้จัดสร้างเพื่อสมทบทุนบูรณะอุโบสถเก่านะครับยังไงเดี๋ยวปริศขึ้นภาพอุโบสถให้พี่ๆได้ชมกันนะว่าตอนนี้ อุโบสถหลังเก่า สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เราก็จะเป็นหนึ่งคนที่มีส่วนร่วมนะครับในการบูรณะอุโบสถหลังนี้นะครับ นี่เก็บสะสมกันนะพี่นะปริศเชียร์นะพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับนี่สวยๆเนาะ ประทับใจพิมพ์นี้นะครับพี่สวยมากนะครับ นี่